Toyota Majesty premium ป้ายแดงวิ่ง 4,000 กิโลเมตร แต่ง VIP รถนางเอกดังยุค 90 ฉายาหมวยรถตู้ซิ่งไดไดอาน่านางเอกที่เพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติ สติปัญญาความเมตตาผู้ก่อตั้งเพจเราต้องรอดเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดที่ผ่านมา ฟีลลีมูซีนในราคาเข้าถึงได้ ราคา 1,990,000 บาทงดต่อนะ รถทำไปเยอะมาก ชุดฉากกั้นกระจกสไลด์ไฟฟ้า กระจกแบบ Magic Glass กดปรับทึบได้ใสได้ คอนโซล VIP ทรงสูงพร้อมลายไม้ เบาะไฟฟ้าทรง Alphard 40 จำนวน 1 คู่สีดำหนัง Nappa เดินผ่านตรงกลางได้ เบาะเดิมอยู่ครบ เบาะถอดใส่ตาม Function ผู้ใช้ กว้างขวางขนของได้เยอะ ฟิล์ม Solar Guard เต็มคัน ประกันภัยชั้น 1 หมดอายุ 21 ตุลาคม 68 ข้อมูลพื้นฐาน รายละเอียดเบอร์โทรติดต่อใต้คลิป